กราบเรียน พี่ช้างขวัญชัยบุญปานที่ผมเคารพรักท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกท่านท่านสุวัฒน์ลิปตพัลลภในฐานะนายก สภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ท่านอธิการบดี เพื่อนข้าราชการ ครูอาจารย์ ในภาคอีสานทุกท่าน วันนี้ ผมไม่รู้ว่า จะพูดอะไรดี เพราะว่ารัฐมนตรีทุกคนก็มาพูด และทราบว่าแต่ละคนพูดได้ดีมาก วันนี้ผมก็เลย จะพยายามว่า ผมคิดยังไง กับการที่ตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยมา จนถึงทุกวันนี้ พี่น้องชาวอีสานก็ยังไว้วางใจตลอดเวลา เพราะผมไปเห็นพี่น้องอีสานทุกซอกทุกมุมของภาคอีสาน ก็ คิดอยู่ในใจตลอดเวลาว่า จะทำอย่างไร ถึงจะพลิกฟื้นได้ จะว่ายากก็ยากมาก จะว่าไม่ยากมันก็ไม่ยาก แต่ปัญหาคือ หลังจาก วางแนวทางแล้วเนี่ย ต้องมีเจ้าภาพ ผู้ปฏิบัติ ประเทศไทยเป็นประเทศที่ ไม่ค่อยมีเจ้าภาพ เวลามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ หน่วยงานใครหน่วยงานมันก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปแต่มันไม่มีเจ้าภาพที่จะ รวมพลังของแต่ละภาคส่วนเข้าหากัน ผมจะขอเริ่มต้นด้วยคำว่า กันดาร คือสินทรัพย์ คือภาคอีสาน มีความกันดารมาก่อน ก่อนที่จะมีการพัฒนามาถึงวันนี้ ความกันดารความยากจน ทำให้คนอีสาน มีความแข็งแรง เพราะต้องดิ้นรนช่วยตัวเองมาตลอด ตั้งแต่สมัย ที่ผมแก่ๆแล้วเนี่ยยังไม่เกิด ในวันนั้นพี่น้องคนอีสานก็สร้าง องค์ความรู้ที่เกิดจากการต้องเอาตัวรอด ยารักษาโรคไม่มีก็ใช้สมุนไพรยังไง คนอีสานก็มีความอดทน เข้มแข็ง แล้วก็ พยายามจะ สร้างวัฒนธรรมของความเป็น ผู้นักสู้ สู้ชีวิต ด้วยความอดทน และค้นหาปัญญาใหม่ๆมาตลอด อันนี้คือข้อดี ของความลำบาก แต่ก็หวังว่าและเราต้องทำให้ คนอีสาน หมดความลำบาก เพราะที่ลำบากมานั้นยาวนานพอแล้ว นั้นถึงเวลาที่เราจะต้องพลิกฟื้นอีสานให้ได้เหมือนความตั้งใจที่ ผู้จัดโดยเฉพาะนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาได้ตั้งหัวข้อไว้ผม อยากจะบอกว่า วันนี้ สิ่งที่คนอีสานมีเนี่ย คือหนึ่งพื้นที่กว้างขวางที่สุด สองประชากรมากที่สุดสามวัฒนธรรมเก่าแก่ แล้ว เราจะ ทำอะไรกับสิ่งที่มีอยู่ นั่นก็คือสร้างความแข็งแกร่งให้กับคน ซึ่งผมมองว่า เรื่อง การสร้างความแข็งแกร่งให้กับคนอีสานนั้น ต้องเริ่มต้นด้วย สิ่งที่เขามีอยู่แล้ว คือซอฟต์พาวเวอร์ คนอีสานมีความสามารถ ท่านท่านไปเห็นเชฟ อาหารญี่ปุ่นในกรุงเทพ เป็นคนอีสานเยอะเลย ผมเคยไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ออสเตรเลีย เข้าไปถึงปรากฏว่าเชฟออกมาสวัสดีเป็นแถวปรากฏเป็นคนอีสานเท่านั้น คือความสามารถ ทางด้านของ ทักษะงานฝีมือความชำนาญพวกนี้ train ได้ฝึกได้คนอีสานต้องรับการฝึกได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเริ่มที่คน ก็ต้องเริ่มด้วยซอฟต์พาวเวอร์ เพราะเอาวัฒนธรรมที่มีอยู่เอาศิลปะวัฒนธรรมที่มีอยู่เอาความอดทนของคนอีสาน แต่แขนงเป็นสาขาสาขาไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครัวไทยสู่ครัวโลกหรือการพัฒนา คนในด้านของอาหาร หรือด้านกีฬา นักมวยเก่งๆก็มาจากอีสานเยอะ นักกีฬาหลายคนนักยกน้ำหนักทั้งหลายมาจากอีสานเยอะแยะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องเริ่มพัฒนาคนของคนอีสาน ทีนี้ก่อนจะพัฒนาคนผมขอนิดหนึ่งผมพูดในมหาวิทยาลัย ผมอยากจะบอกว่า วัฒนธรรมของคนไทยเนี่ย มักจะอยากเห็นลูกได้ปริญญา ความจริงแล้วการได้ปริญญาเนี่ย หลายคนยังหางานไม่ได้ เพราะปริญญามันได้ประกาศนียบัตร สิ่งที่ได้ต้องได้มันก็ต้องได้ความรู้ แล้วก็ได้ ปัญญา บางคนจบมาความรู้ไม่ได้ ปัญญาไม่ได้ได้ประกาศนียบัตร ยิ่งบางแห่ง มหาวิทยาลัยเอกชนบางแห่ง ส่งเสริมการเรียนถึงปริญญาเอก แต่ถามว่าจบแล้ว มีความรู้ไหม มีประกาศนียบัตรแน่นอนละ ความรู้มีหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคน เพราะบางโครงการจ่ายครบจบแน่ มันก็เลยทำให้คนเนี่ย เราเห่อปริญญา โดยทิ้งสิ่งที่เป็นสาระสำคัญของการเรียนหนังสือคือความรู้ ถ้าเรามีความรู้มากๆเราก็จะนำไปสู่ปัญญา วันนี้สิ่งเหล่านี้สังคมไทยขาด และวันนี้โลกปัจจุบัน เขาสนใจคำว่า skill มากกว่าปริญญา Skill คือคือต่อไปเนี้ย เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆซึ่งสามารถทำงานแทนเราได้เยอะแยะไปหมด แต่คนที่มีความชำนาญ มีความฉลาดมีความเป็นคนวิเคราะห์สามารถสั่งเทคโนโลยีสั่ง machine สั่ง เอ ไอ ให้ทำงานแทนเราได้ เพิ่มประสิทธิภาพให้เราได้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้คนอีสาน จะต้องได้รับการ ผสมผสานเทคโนโลยีเข้าไปสู่ชีวิตประจำวันของเขา นั่นคือสิ่งที่จะต้องมีการ train แน่นอนเราอาศัยมหาวิทยาลัยที่มีอยู่ คือประเทศไทยเราเนี่ยวันนี้เรา เรามีมหาวิทยาลัยเยอะ เรามีครูบาอาจารย์เยอะ แต่เราใช้ประโยชน์เขาน้อย นอกจากการสอนหนังสือเพื่อให้คนได้ปริญญา แต่ความรู้ความชำนาญไม่พอ วันนี้ต้องใช้มหาวิทยาลัยเหล่านี้ เป็นแกนหลักในการสร้างคนของอีสาน โดยเฉพาะยิ่งการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์การพัฒนาโอท็อปในยุคใหม่ๆที่ต้องดีไซน์ใหม่ๆนะครับก็ อีกอันที่ผมอยากเห็นก็คือว่า คนอีสานเนี่ย จนลง เพราะการผูกขาด จนลง เพราะว่า ทุกอย่างผ่านระบบนายหน้า แต่วันนี้เทคโนโลยีมาแล้ว คนอีสาน ต้องได้รับการดูแลจากภาครัฐ ให้ยกเลิกการผูกขาดให้มากที่สุด แล้วก็ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เขาถึง ผู้บริโภคโดยตรง เขาจะได้ราคาที่เหมาะสมจะได้แข่งขันได้ ยกตัวอย่างเรื่องข้าวหอมมะลิ วันนี้ข้าวทุกอย่างเราส่งออกเราต้องผ่านสมาคม ผู้ส่งออก ต่อไปเนี่ยเมื่อมีการเลิก สิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ระบบอีคอมเมิร์ซ ที่ทำให้ ชาวไร่ชาวนาหรือลูกหลานของชาวไร่ชาวนาเนี่ยซึ่งเรียนหนังสือมาจบราชภัฏก็ดี พอเข้าใจเรื่องของอีคอมเมิร์ซก็สามารถสร้างเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ขายสินค้าตัวเองไปยัง ในประเทศและต่างประเทศได้ โดยที่ไม่ต้องมีใบอนุญาตส่งออก ก็จะทำให้ ความสามารถในการเข้าถึงคือวันนี้การพัฒนาคนเป็นหัวใจสำคัญ แล้วพัฒนาแล้วเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อจะให้เขาเนี่ยเข้าถึงผู้บริการหรือลูกค้าได้ ซึ่งวันนี้หลายอย่างทำได้แล้วแต่ว่าอีกหลายอย่างก็ยังผ่านกฎกติกาของราชการอยู่ ก็ วันนี้ท่านนายกก็ได้ให้รัฐมนตรีทั้งหลายไปดูว่ากระบวนการผูกขาดที่มีมานาน ทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยจะแก้อย่างไรเพื่อให้ลดต้นทุนของประชาชน นะครับ แล้วก็ วันนี้ สิ่งที่ซอฟต์พาวเวอร์พยายามจะผลักดันนั้นก็คือจะทำอย่างไร ถึงจะใช้กลไกที่เรามีอยู่ของภาครัฐเนี่ยเพื่อการลงทุนใหม่ที่ไม่มากเกินไป ก็คือใช้กลไกของมหาวิทยาลัย เป็นตัวผลักดันเป็นตัวเป็นศูนย์ฝึก ความชำนาญของในด้านซอฟต์พาวเวอร์ในแต่ละด้านนะครับ ท่านรัฐมนตรีเกษตรอยู่ที่นี่ วันนี้คงพูดเรื่องการเกษตรไปเยอะแล้ว ผมก็เลย อยากจะพูดเรื่องของเกษตรอีกนิดหน่อยว่า เกษตรของภาคอีสานเนี่ย เป็นเกษตรที่ต้องการความแม่นยำที่สูง เพราะว่าบางทีฝนฟ้าตกไม่ตามฤดูกาลบ้าง ความแห้งแล้งก็ยังมีอยู่บ้าง น้ำท่วมน้ำแล้งก็เกิดขึ้นบ่อย เพราะฉะนั้นการทำเกษตรแม่นยำ หรือการใช้เทคโนโลยีมาทำนาย ภูมิอากาศ ทำวัดคุณภาพดิน เพื่อใช้การเพื่อปลูกสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมกับสภาพดินและสภาพอากาศ เมื่อก่อนนี้เนี่ยตอนสมัย ผมทำมูลนิธิไทยคม มี เด็กคนหนึ่ง ก็ใช้ซอฟต์แวร์นี่แหละธรรมดาเลยง่ายๆเนี่ย ก็คำนวณ เรื่องของดินฟ้าอากาศ แล้วก็ บอกให้พ่อแม่เขาว่าให้ปลูกลงให้ลงมือเพาะปลูกช่วงไหน และเก็บเกี่ยวช่วงไหน ก็ทำให้ผลผลิตมากขึ้นอันนั้นเป็นแบบง่ายสมัยก่อนเทคโนโลยีไม่มีอะไรมากแต่ต่อไปเทคโนโลยีมันมันดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการเกษตรอีสานต้องเป็นเกษตรแม่นยำต้องเป็นเกษตรแม่นยำ นะครับ แล้วก็ สิ่งที่รัฐมนตรี สุริยะรับไปอันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เราจะขอให้ ชาวบ้าน ได้เอาดินแลกน้ำอ่ะคือหมายความว่า ให้ขุดดินจากลำคลองแม่น้ำต่างๆเอาไปใช้ประโยชน์ได้ เพื่อให้เรามีพื้นที่รับน้ำมากขึ้น อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้คนอีสานเนี่ยมีรายได้เพิ่ม มี ทำมาหากินได้มากขึ้นนะครับก็เป็นสิ่งที่เราอยากเห็น นะครับ รถไฟความเร็วสูง กำลังจะผ่านจะมาถ้าเราตกลงกันเรียบร้อยเนี่ยก็จากลาวก็จะเข้ามาถึงกรุงเทพ จะผ่านเส้นทางของอีสานหลายจังหวัด ก็จะทำให้เราเนี่ยให้คนอีสานสามารถพัฒนาเกษตรให้เป็นเกษตรอุตสาหกรรม หรือเกษตรสามารถที่จะส่ง เกษตรที่เป็นของสดๆส่งไปขายยังประเทศจีนได้ นะครับก็จะทำให้โอกาสเกิดขึ้นในอีกครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องของที่สำคัญที่สุด ก็คือวันนี้ สิ่งที่เป็นห่วงคนอีสานก็คือ คุณภาพของคน อันเกิดจากการที่ถูกมอมเมาของเด็กเยาวชนถูกมอมเมาด้วยยาเสพติด ก็เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีท่าน สนใจเรื่องนี้มาก แล้วก็อยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันจัดการเรื่องของยาเสพติดเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้คนภาคอีสานอ่อนแอ และพ่อแม่ก็ ไม่มีกำลังที่จะทำมาหากินเพราะลูกติดยา ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำกันอย่างกว้างขวาง และจริงจังไม่ว่าจะเรื่องของการปราบปรามและการบำบัด เห็นท่านนายกกำลังสั่งให้เขาทำแอป เพื่อรับรายงานจากพื้นที่โดยตรงว่า พื้นที่ไหนมี พ่อค้ายาเสพติดอยู่ ก็จะจัดการโดยเด็ดขาดอันนี้ก็จะทำให้คนอีสานซึ่งมีการติดยาสูงมาก ได้มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ